รถคันนี้โคตรสวยเลยครับท่านผู้ชมนะเห็นไหม แผงประตูกริปนะครับโครงสร้างโครงสร้างนี่ผมบอกเลยว่าไม่ต้องไปออกป้ายแดงนะครับมาออกรถมือสองนะครับที่สภาพป้ายแดงแบบนี้ดีกว่านะครับประหยัดเงินไปเยอะนะครับช่วงล่างก็ดีนะครับอ่าบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถครอบครัวและเป็นแบรนด์หลักเลยแนะนำเป็น ISUZU MU-X นะครับ หนึ่งจุดเก้า Elegant นะครับ สอง ดับเบิลยู ดี ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้เลยนะครับทุกท่าน รถสวยพร้อมจะเป็นของคุณนะครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับอาร์ต BIGCAR นะครับศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปดนะครับ วันนี้นะครับผมมีรถที่ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วมานำเสนอนะครับเป็นรถ Isuzu นะครับ MU-X หนึ่งจุดเก้า Elegant สอง ดับเบิลยู ดี ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าวันนี้ผมมาขายในราคาหนึ่งล้านนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของรถคันนี้กันนะครับว่ารถคันนี้นะครับมันโดดเด่นอย่างไรนะครับเริ่มต้นจากด้านหน้านะครับด้านหน้าจะเป็นไฟใหญ่หน้าโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็มี Daytime Running มาให้นะครับทุกท่านนะมี Parking Sensor มาให้นะครับด้านหน้าสี่จุดนะครับท่านผู้ชมครับไฟตัดหมอกของเขานะเป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี โอ้โหสวยๆเลยกระจังหน้าของเขานะครับเห็นไหมเป็นกระจังหน้า black gloss นะสีดำนะครับเห็นไหมสวยๆโลโก้ Isuzu โครเมียมนะครับบอกเลยว่าใครที่กำลังหารถรุ่นนี้อยู่นะครับบอกเลยว่าคันนี้ใช้งานน้อยด้วยนะครับใช้งานแค่ สามหมื่นสามพัน กิโลเมตรเองนะครับท่านผู้ชมนะ ด้านข้างนะครับท่านผู้ชมสังเกตนะครับ ตัว Elegant นะครับ Elegant เนี่ยล้อแม็กของเขาจะเป็นล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับท่านผู้ชมนะจะมาด้วยขนาดยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหมท่านผู้ชมนะยางเป็นยางปีเท่าไหร่ดูให้ยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเป็นยางติดมากับรถเลยนะครับท่านผู้ชมนะโอ้โหดอกนี้เหลือๆลึกใช้ได้ยาวช่วงล่างนะครับก่อนที่จะขึ้นหอยดูผมบอกเลยช่วงล่างดีนะครับรถปี สองพันยี่สิบสาม รถปีสองปีเองนะครับปีกว่าๆนั่นเองครับผมบอกเลยว่า พร้อมใช้แน่นอนครับนี่ด้านข้างของเขานะครับก็จะมีบันไดข้างมาให้นะครับนี่ ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นหลังคาดำด้วยนะครับเป็นหลังคาดำนะครับท่านผู้ชมนะบอกเลยว่าดูสปอร์ตนะครับเอาง่ายว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมซื้อรถคันนี้ไปนะครับ ไปลงล้อแม็กเท่ๆซิ่งๆอีกชุดนะครับหล่อเลยนะครับนะคิ้วกันศาสตร์มาให้นะครับทั้งสี่อันนะครับฝาครอบกระจกมองข้างเนี่ยสีเดียวตัวรถนะครับไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง แอล อี ดี นะครับคิ้วที่น้ำตัวนอกนี่เป็นโครเมียมนะครับท่านผู้ชมนะมือเปิดนี่เป็นมือเปิดสีเดียวตัวรถมีกันรอยมาให้นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้เป็นกุญแจ keyless นะครับอ่า แผงประตูนะครับเป็น two-tone นะครับสีดำตัดกับสีน้ำตาลนะครับสวยๆเลยครับไม่มีรอยขีดข่วนนะครับตรงนี้โครงสร้างนะครับนี่เห็นไหมโห รถปีสองพันยี่สิบสามเหมือนรถป้ายแดงเลยครับท่านผู้ชมนะเหมือนรถป้ายแดงเลย อือหือ เอาง่ายก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมมาซื้อรถป้ายแดงนะครับมันก็เหมือนรถ test drive นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่าในโชว์รูมนะครับของแต่ละแบรนด์นะครับเขาจะมีรถ test drive ไว้นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ารถคันนี้โคตรสวยเลยครับท่านผู้ชมนะเห็นไหม แผงประตูกริปนะครับโครงสร้างโครงสร้างนี่ เดิมสนิทเลยนะครับเห็นไหม เดิมสนิทเลย อ่า ระบบเบรกอ่าระบบเบรกของเขาเป็นระบบเบรกดิสเบรกสี่ล้อระบบ เอ บี เอส ครับ เอส อาร์ เอส มาให้นะครับครบๆเลยตรงนี้ฮะท่านผู้ชมนะล้อมงล้อแม็กสวยนะไม่มีรอยเบียดนะครับยางนี่ต่างๆนี่สวยคาทรงคาซีสวยไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับ ด้านท้ายนะครับด้านท้ายตัวนี้นะครับเห็นไหม อ่าสปอยเลอร์นะครับไฟเบรกดวงที่สามนะครับนี่ ไฟท้ายนะเป็นสองชิ้นนะครับเป็น แอล อี ดี สองชิ้นนะครับติดฝาท้ายติดกับตัวถังนะครับตรงนี้อ่า แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่งนะครับอ่าเห็นไหมอ่าเป็นชุดแต่ง MU-X Sport นะครับคิ้วคาดฝาท้ายนั่นเองนะครับโลโก้ MU-X นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ park sensor ด้านหลังมาให้อีกหกจุดโอ้โหครบครบเลยอ่าก็ไฟทับทิมซ้ายฝามาให้ฝาครอบ ใต้กันชนมีมาให้นะครับนี่เห็นไหมฝาครอบใต้กันชนปิดยางอะไหล่นี่ครับตัวนี้นะครับอ่านอกจาก park sensor แล้วก็จะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับ standard จากโรงงานเลย พิเศษไปกว่านั้นนะครับตัวนี้นะเป็นตัวรองท็อปนะครับจาก Ultimate นะฝาท้ายของเขาเป็นฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนกันนะครับจุ๊มนะตรงนี้ฮะ ผมเปิดฝาท้ายมาแล้วผมก็จะท่านผู้ชมดูความเดิมนะครับว่ารถท้ายเดิมดูอย่างไรดูกันแบบนี้ครับนี่เห็นไหม mark ต่างๆนี่สวยนะครับเห็นไหม ไม่มีชนท้ายแน่นอนครับรถเนี่ยน็อตต่างๆนี่ครับเห็นไหม อยู่ตำแหน่งเดิมหมดเลยมาครับท่านผู้ชมนะมี mark จากโรงงานมาให้นี่ครับนี่ กระดงกระดูกงูนี่ครับท่านผู้ชม กริบเลยครับเห็นไหม ยางเดิมจากโรงงานนะครับโอ้โห ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับรถคันนี้เป็นรถท้ายเดิมแน่นอนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูด้านซ้ายกันต่อนะครับนี่ ด้านซ้ายเนี่ยอ่าฮะ ก็เหมือนด้านขวานะครับล้อแม็กสวยนะครับไม่มีรอยเบียดนะครับยางสวยใช้ได้ยาวคัสซีสวยนะครับไม่เป็นสนิมนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ อ่าฮะ แผงประตูนี่ครับนะกริบเลยสวยๆโครงสร้างมาดูกันนี่โครงสร้างก็โครงสร้างเดิมเห็นไหมท่านผู้ชม กริบเลยนะครับอ่า ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครับแบรนด์หลักนะครับ แล้วปีใหม่ๆนะครับผมบอกเลยว่าไม่ต้องไปออกป้ายแดงนะครับมาออกรถมือสองนะครับที่สภาพป้ายแดงแบบนี้ดีกว่านะครับประหยัดเงินไปเยอะนะครับ ประหยัดเงินผมบอกเลยว่าห้าหกแสนต้องมีนะครับประหยัดไปนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ฮะ อ่าสวยๆเลย นี่ฮะ กริบเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็นี่ครับท่านผู้ชมนะอ่า ตัวรองท็อปอ่ามันก็มีเหมือนคล้ายๆตัวท็อปนี่ครับ blind spot มีให้ซ้ายขวานะครับท่านผู้ชมนะครับตรงนี้ บอกเลยว่า อีซูซุนะครับเขาจะไม่ทำกล้องรอบคันนะครับลูกค้าบางคนเขามาถามว่าเซลอาร์ MU-X ที่ร้านอ่ะมีกล้องรอบคันไหมผมบอกเลยไม่มีนะครับเขามีแค่ blind spot มาให้เท่านั้นจะไม่เหมือนพวกปาเจโร่ฟอร์จูเนอร์นะครับที่มีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับท่านผู้ชมนะสภาพล้อแม็กสวยนะครับล้อสวยนะครับเดี๋ยวถ้าเพิ่มจะหาว่าให้ดูแค่สามล้อนะครับล้อที่สี่ไม่ให้ดู ล้อที่สี่สวยครับ ล้อพร้อมใช้งานแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูภายใต้ฝากระโปรงหน้ากันนะครับว่าผมเปิดฝากระโปรงหน้ามาแล้วเนี่ย ห้องเครื่องจะเป็นอย่างไรนะครับชิ้นส่วนจะเป็นชิ้นส่วนอะไรเดิมไหมไปดูกันครับทุกท่านนะครับผมเปิดฝาโปรงหน้ามาแล้วนะครับก่อนอื่นนะผมจะให้ท่านผู้ชมดูหัวน็อตนะครับว่าหัวน็อตเนี่ยเป็นหัวน็อตเดิมจากโรงงานนะครับไม่มีการเอากุญแจไปขันนะครับฝาโปรงหน้าเดิมนะครับจากโรงงานนะสังเกตจาก mark ของฝาโปรงนะครับนะความเดิมความบางนะครับบางๆเลยนะครับ บานพับนี่ครับเดิมนะครับไม่มีการเอากุญแจไปขยับนะครับน็อตแก้มต่างๆนี่ครับ แก้มเดิมไม่มีการไปขยับไปขันนะครับคานเดิมนะครับคานรับไฟหน้าซ้ายนะครับจะมีแผ่นเพจบอกนะครับตรงแผ่นเพจเนี่ยก็จะบอกพวกเลขคัสซีบอกเลขตัวเครื่องเลขตัวถังอะไรตรงนี้หมดนะครับท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมดูนะว่ารถมันเดิมจริงนะครับสวยนะครับท่านผู้ชมนะ ชิ้นส่วนอะไหล่ต่างๆเนี่ยอ่าที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับภายใต้ฝาโปรงหน้าเนี่ยเป็นชิ้นส่วนอะไหล่เดิมๆจากโรงงานนะครับไม่มีการแปลงนะครับเปลี่ยนท่อแทนท่อแคทไม่มีท่อไอดีเป็นท่อไอดีเดิมนะครับท่อหม้อลงหม้อน้ำท่อเดิมหมดทุกอย่างนะครับท่ออินโตท่ออินเตอร์ก็เป็นท่อเดิมนะครับผมบอกเลยว่า ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวอยู่นะครับแนะนำเป็น ISUZU MU-X หนึ่งจุดเก้า นะครับหรือ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าคันนี้นะครับชมนะเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันดีกว่านะว่าภายในห้องโดยสารของ Elegant เนี่ยมันจะมีอะไรแตกต่างกว่า Active นะครับแล้วก็จะมีอะไรที่แตกต่างกว่า Ultimate บ้างไปดูกันครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างนะครับภายในของเจ้าตัว Elegant นะครับนะ Elegant เนี่ยผมบอกเลยว่ามันก็จะท็อปกว่า Active นะครับผมบอกเลยว่านะท็อปกว่า Active แน่นอนแต่เป็นรองของ Ultimate นะครับตัวนี้เป็นตัวกลางนะครับเบาะนะครับจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับคนขับนะครับคนนั่งข้างเป็นเบาะ manual นะครับเบาะนี่นะครับจะเป็นสีน้ำตาลนะครับเป็นเบาะ Coolmax นะครับซ้ายขวานะครับนี่เบาะไฟฟ้าคนขับนะครับคนนั่งข้างเป็นเบาะ manual นะครับอันเนี้ย ก็เป็นออปชันที่ท็อปกว่า Active นะครับตรงนี้ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถฟังเสียงกันเลยนะครับตรงนี้ กุญแจเป็นกุญแจ keyless นะครับ มีดอกเดียวนะครับท่านผู้ชมตรงนี้อ่ะ พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับอ่าตรงพวงมาลัยมี multifunction นะครับ traction control นะครับอ่า traction control ไม่มี paddle shift นะครับไม่มี paddle shift paddle shift จะมีในตัว Ultimate เท่านั้นนะครับ แล้วพวก multifunction traction control Adaptive Cruise Control เนี่ยจะมี ในตัว Elegant กับ Ultimate ตัว Active ไม่มีนะครับท่านผู้ชมนะ ไฟใหญ่หน้านะครับเป็นไฟใหญ่หน้านี่ครับนี่ยังไม่ใช่ออโต้นะครับเป็น manual อยู่ ก้านปัดน้ำฝนนะครับก็ไม่ใช่ออโต้นะเป็น manual อยู่นะครับท่านผู้ชมนะรถคันนี้นะครับเห็นไหมนี่หน้าจอแสดงผลนะครับ เป็นหน้าจอ touch screen นะครับอ่าเหมือนกับ Ultimate Elegant อ่ะจะเป็นหน้าจอ touch screen Active จะเป็นหน้าจอดินเดียว ตัวนี้นะครับ จะรองรับอะไรได้บ้าง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะครับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ ไม่สามารถเล่นแผ่น ซี ดี ดี วี ดี ได้เหมือนกับ Ultimate นะครับท่านผู้ชมตรงนี้มี Google Map มาให้ครบนะครับท่านผู้ชมนะรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะแอร์นะเป็น Air Auto นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้นะระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็จะมีช่องเสียบ Power Outlet นะครับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มีมาให้ครับเหมือนกับ Ultimate เลยตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะระบบเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับท่านผู้ชมหก speed โหมด safety นะครับก็เหมือนกับ Ultimate เลย Parking Sensor ด้านหน้า Idle Stop นะครับโหมดการเลื่อนถลายนะครับโหมดลงที่ลาดชันนะครับเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ ครบแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมนะแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกก็มีพนักทับแขนช่องเก็บของที่วางแก้วต่างๆครับมีมาให้ตรงนี้นะครับ ที่วางแก้วตรงคอนโซลมีมาให้นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่านี่ฮะอ่าสังเกตกันง่ายๆครับตัวนี้ฮะตัวนี้เป็นเก๊ะบนนะครับ ถ้าเกิดเป็นตัว Ultimate จะมีเครื่องเล่นซีดีตรงนี้นะครับ แต่ตัวนี้เป็น Elegant จะไม่มีนะครับอ่านี่เรามาดูกันครับนี่ครับรถคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับอ่ารถคันนี้ออกมาจากตีเพชรนะครับเนี่ยรถมือเดียวป้ายแดงนะเลขคัสซีก็จะ M เอ็ม พี หนึ่งนะครับ ที เอฟ อาร์ นะครับ แปดเจ็ด จี พี ที ศูนย์หนึ่งสี่สามสี่ห้านะครับ เลขเครื่องยนต์ก็เป็นนะครับ อาร์ แซด สี่ นะครับ อี อี จี ซี แปดหกสอง นะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่ารถคันนี้ถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็ นอกจากจะสำเนารถแล้วก็จะมีนี่ครับพวกอ่าคู่มือต่างๆนะครับนี่ไหม คู่มือการใช้งานรถนะครับนี่อ่า คำแนะนำเพิ่มเติมการใช้รถนะครับตรงนี้ก็เป็นการใช้เครื่องเล่นนะครับท่านผู้ชมบอกเลยว่ารถคันนี้ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็มีอุปกรณ์ มีเครื่องมีคู่มือการใช้งานครบนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเรานะครับอ่า ไปดูนะครับอ่าไปดูภายในห้องโดยสารแถวที่สองแถวที่สามกันนะครับว่าภายในห้องโดยสารแถวที่สองแถวที่สามเนี่ยเข้าไปแล้วจะรู้สึกอย่างไรวิสัยทัศน์การมองเห็นจะดีไหมนะครับเราไปดูกันเลยนะครับครับท่านผู้ชมนะครับผมเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารแถวที่สองแล้วนะครับขึ้นง่ายนะครับเข้ามานั่งแล้วรู้สึกสบายนะครับวิสัยทัศน์การมองเห็นด้านหน้าด้านข้างนี่ดีนะครับไม่มีมุมอับนะครับผมบอกเลยว่า ห้องโดยสารแถวที่สองเนี่ยนั่งแล้วสบายนะครับเห็นไหมเบาะสามารถปรับเอนได้ลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกก็จะมีพนักเท้าแขนถาดวางแก้วพร้อมกับถาดรองน้ำนะครับนี่เห็นไหม อิเล็กทรอนิกส์ก็ช่องอ่า แปลงไฟรถยนต์เป็นไฟบ้านนะครับอ่าจะเป็นช่อง ยู เอส บี สองช่องนะครับตรงนี้อ่า แล้วก็ตู้ control แอร์นะครับจะเป็นตรงนี้นะครับตู้ control แอร์แถวที่สองแถวที่สามนะครับตรงนี้แอร์จะเป็นแอร์แถวแอร์ราวสามแถวนะครับตรงนี้อ่า ช่องวางแก้วตรงแผงประตูเปิดประตูมีอยู่แล้วนะครับทุกรุ่นนะครับ ซองเก็บเอกสารหลังเบาะนะครับ อ่าที่แขวนสัมภาระหรือว่าแขวนของด้านนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ห้องโดยสารแถวที่สองเนี่ยผมก็บอกเลยว่ามันก็เหมือนกับรถ พี พี วี ทุกๆรุ่นนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสารแถวที่สามดีกว่านะครับขึ้นลงยังไงนะครับ ห้องโดยสารแถวที่สามนะครับปึ๊บลักษณะนี้นะครับ พับเบาะไปด้านหน้านะครับแล้วเราก็เหยียบบันไดข้างก้าวเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารแถวที่สามปึ๊บนี่ ผมเข้ามาแล้วนะครับเห็นไหม ขึ้นง่ายนะครับขึ้นง่ายแล้วเข้ามานั่งแล้วก็รู้สึกสบายรู้สึกดีนะ headroom เหลือ legroom เหลือครับนั่งสบายเลยนะครับชมนะด้านท้ายนี่ก็ห้องโดยสารแถวที่สามก็มีพนักเท้าแขนพร้อมกับที่วางแก้วมาให้อีกนะครับครบครันนะครับท่านผู้ชมนะเอาง่ายว่าใครที่กำลังมองหารถครอบครัวแบรนด์หลักอยู่นะครับ คันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่ผมเอามาทำเป็นคลิปมาทำเป็น guideline ให้ท่านผู้ชมรับชมกันนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่เชื่อว่ารถปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมันดีจริงเดี๋ยวผมเอารถคันนี้ขึ้นห้อย ให้ท่านผู้ชมดูช่วงล่างนะว่าช่วงล่างของรถคันนี้สมบูรณ์พร้อมใช้งานสุดๆเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับก่อนที่ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไป test drive นะครับ เดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างรถปี สองพันยี่สิบสาม กันเลยนะครับว่าช่วงล่างของรถปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย มันจะดีขนาดไหนนะครับเริ่มต้นจากช่วงล่างด้านหลังครับเห็นไหมตัวนี้จะเป็นกระบอกโช้คนะครับพร้อมกับสปริงนะครับเห็นไหมกระบอกโช้คเนี่ยน้ำมันไม่เยอะไม่รั่วไม่ซึมนะครับท่านผู้ชมนะสปริงเป็นสปริงเดิมนะครับด้านหลังมีชุด camber มาให้พร้อมกับชุดเหล็กกันโคลงมาให้นะครับบอกเลยว่าคันนี้นะครับช่วงล่างนะเขาออกแบบมาซับแรงกระแทกมากครับด้านหน้าก็มีชุด camber มาให้ทั้งตัวล่างตัวบนนะครับลูกหมากกันโคลงหลังโอ้โห ครบเซตเลยนะครับบอกเลยว่าช่วงล่างของรถคันนี้นะครับดีมากนิ่มนวลแน่นอนซีลเฟืองท้ายแล้วว่าซีลเพลาขับต่างๆเลยมาท่านผู้ชมนะไม่เยิ้มนะครับผมบอกเลยว่าอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะตรงนี้นะเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างด้านหน้ากันช่วงล่างด้านหน้าของรถปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ผมก็จะท่านผู้ชมดูบูชปีกนกบนบูชปีกนกล่างลูกหมากไปแหลกยางกระแทกโช้คสปริงต่างๆนะครับผมบอกเลยว่าอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับไม่ฉีกไม่ขาดไม่รั่วไม่ซึมนะครับท่านผู้ชมนะสังเกตง่ายๆดูเลยตรงนี้ถ้าเกิดว่าลูกยางหรือว่าบูชต่างๆมันเสื่อมสภาพแล้วมันจะ มีจระบีนะครับออกมานะครับเยิ้มออกมาเนี่ยผมบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับสมบูรณ์ทุกจุดนะครับทั้งช่วงล่างด้านหลังครับทั้งช่วงล่างด้านหน้านี่ผมบอกเลยนะให้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเดี๋ยวเราไป test drive กันดีกว่านะครับไปโดดคอสะพานกันเลยนะว่า ผมโดดคอสะพานมาแล้วนะมันจะดึงซ้ายดึงขวาไหมไปไปดูกัน ครับท่านผู้ชมนะดูช่วงล่างไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามา test drive กันเลยนี่ครับ ผมจะ test drive โดยการโดดคอสะพานนะครับท่านผู้ชมนะ ตรงนี้นะครับหาเหลี่ยมก่อนหาเหลี่ยมโดดคอสะพานก่อน ผมโดดคอสะพานลงมาแล้วนะครับนี่ครับผมเบรกด้วยนะครับ ไม่ดึงซ้ายดึงขวานะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าคันนี้ช่วงล่างดีนะครับเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับผมบอกเลยว่าเครื่องเกียร์เนี่ยสมบูรณ์นะครับไม่มีกระตุกนะครับเกียร์เปลี่ยนชิดๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะช่วงล่างก็ดีนะครับอ่าบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหา รถครอบครัวและเป็นแบรนด์หลักนะครับเป็นแบรนด์หลักเลยแนะนำเป็น ISUZU MU-X นะครับ หนึ่งจุดเก้า Elegant นะครับ สอง ดับเบิลยู ดี ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราไปฟังราคากันเลยดีกว่านะครับว่าวันนี้นะครับ ผมจะเอารถคันนี้มาขายเท่าไหร่ แล้วมีโปรโมชั่นอะไรท่านผู้ชมบ้างไปไปฟังราคากันเรามาฟังราคากันอีกรอบเลยนะครับว่าวันนี้ผมเอา ISUZU MU-X นะครับ หนึ่งจุดเก้า Elegant สอง ดับเบิลยู ดี ปี สองพันยี่สิบสาม มาขายเท่าไหร่วันนี้นะครับผมมาขายหนึ่งล้านนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถนะครับคิดจะออกรถนะครับคิดถึง Art Big Car นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปด นะครับก่อนจบคลิปนี้นะครับนะ ผมฝากท่านผู้ชมเลยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะเอารถไหนมานำเสนอวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.